ดาวยูเรนัสมีฤดูหนาวที่ยาวนานถึง ยี่สิบสอง ปี บนดาวเคราะห์แบบนั้น ถ้าสามารถอยู่ได้ ทุกอย่างจะถูกแช่แข็งและปกคลุมไปด้วยน้ำแข็ง ดังทะเลทรายสีขาวและสีเทา ผู้คนจะต้องตุนอาหารและเสบียงเก็บไว้ ต้องสร้างอาคารและบ้านที่แข็งแรงเป็นพิเศษ และต้องสวมเสื้อผ้าหนาและอบอุ่นเสมอ สุดท้ายการคมนาคมนั้นแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย เป็นเพราะดวงอาทิตย์ ดาวเคราะห์แต่ละดวงในระบบสุริยะของเราจึงมีสภาพอากาศ ภูมิอากาศ และฤดูกาลที่แตกต่างกันออกไปมันมีหลายปัจจัยที่มีส่วนทำให้มันเกิดขึ้น อย่างแรกมันเกี่ยวกับว่าดาวเคราะห์อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์แค่ไหน หากดาวเคราะห์อยู่ใกล้มัน เช่นดาวพุธเพื่อนบ้านเรา มันก็จะร้อนมากๆ แต่หากอยู่ไกล เช่นพลูโต ดาวเคราะห์แคระ มันก็จะเยือกเย็นแม้ในช่วงฤดูร้อน ต่อไปมันเกี่ยวกับการหมุนของดาวเคราะห์ ดาวเคราะห์ที่ใช้เวลานานในการหมุนอย่างดาวพุธนั้น มีกลางวันและกลางคืนที่ยาวนานมากนั่นหมายความว่าด้านหนึ่งจะร้อนจัดตอนดวงอาทิตย์ขึ้น และจะเย็นเยือกในตอนกลางคืน ส่วนโลกของเราค่อนข้างสมดุล ด้วยความเร็วการหมุนปานกลาง บรรยากาศก็มีความสำคัญเหมือนกัน บรรยากาศที่หนาทำให้อุณหภูมิไม่รุนแรงเกินไป แต่ถ้ามันแทบไม่มีบรรยากาศเลย สิ่งต่างๆจะร้อนขึ้นและเย็นลงอย่างมาก ความเอียงของแกนของดาวเคราะห์และรูปร่างของวงโคจรก็มีความสำคัญเช่นกัน แม้จะเป็นโลก สถานที่ที่อยู่ใกล้ขั้วโลกนั้นเป็นกลางวันถึงหกเดือน และเป็นกลางคืนหกเดือน และถ้าวงโคจรของดาวเคราะห์รอบดวงอาทิตย์เป็นเหมือนวงรี อุณหภูมิจะผันผวนมากกว่าเมื่อมันเคลื่อนที่ ดาวเคราะห์แต่ละดวงไม่เหมือนกัน ในขณะที่บางดวงมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง ดวงอื่นๆอาจไม่ใช่ มาเริ่มกันที่ดาวอังคาร ดาวเคราะห์ดวงโปรดของเรา และอาจเป็นบ้านในอนาคต มันเป็นดาวเคราะห์ดวงที่สี่ในระบบสุริยะ และมีฤดูกาลที่แปลกไปจากของเราเช่นเดียวกับโลก มันมีสี่ฤดู แม้ว่าจะยาวนานกว่าบนโลกประมาณสองเท่าก็ตาม แต่ดาวเคราะห์ดวงนี้มีวงโคจรรูปไข่ที่แปลกประหลาด ด้วยเหตุนี้ความเร็วของวงโคจรจึงแตกต่างกันมาก ซึ่งมีอิทธิพลต่อฤดูกาลเหล่านี้ ฤดูหนาวของดาวอังคารกินระยะเวลาประมาณสี่เดือนบนโลก อีกทั้งยังเย็นกว่าบนโลกมาก พื้นที่ใกล้ขั้วโลกในฤดูหนาว อุณหภูมิอาจลดลงถึงลบหนึ่งร้อยยี่สิบสามองศาเซลเซียส ซีกโลกหนึ่งจะมีการก่อตัวเป็นครอบน้ำแข็ง เมื่อฤดูหนาวมาเยือนทำให้บรรยากาศประมาณหนึ่งในสี่เป็นเหมือนน้ำแข็งแห้ง เมื่อฤดูใบไม้ผลิมาถึง มันจะกลับมาเหมือนเดิม ดาวอังคารนั้นยังไม่มีมหาสมุทรขนาดใหญ่เหมือนโลกที่ช่วยรักษาสมดุลของอุณหภูมิที่รุนแรงเกินไป นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าอาจมีมหาสมุทรอยู่บ้างในช่วงแรกๆ แต่ตอนนี้น้ำได้หายไปหมดแล้ว เมื่อไม่มีน้ำ ดาวอังคารสามารถประสบกับอุณหภูมิที่ต่ำมากๆ ในฤดูหนาว และมีอากาศที่ร้อนในช่วงฤดูร้อน ดาวเสาร์ ดาวก๊าซยักษ์ที่มีแกนเอียงมากกว่าโลกเล็กน้อย อย่างไรก็ตาม แม้จะมีวงโคจรแบบวงรีและเอียง แต่ก็ยังมีอากาศหนาวอยู่เสมอ นั่นเป็นเพราะมันอยู่ไกลจากความร้อนของดวงอาทิตย์ แม้จะเป็นฤดูร้อน ดาวเสาร์ก็ยังคงห่างไกลจากดวงอาทิตย์ และอากาศก็ไม่ได้อุ่นสักเท่าไหร่ นอกจากนี้ยังมีบรรยากาศที่หนาด้วย บรรยากาศบนดาวเคราะห์ดวงนี้ทำหน้าที่เหมือนเครื่องควบคุมอุณหภูมิ หากบางส่วนร้อนหรือเย็นเกินไป บรรยากาศจะค่อยๆกระจายอุณหภูมินี้ไปทั่วดาว ดังนั้นแม้ด้านหนึ่งของมันอาจได้รับแสงแดดมากกว่าในช่วงวันวิสุวัตแต่อากาศที่หนาทำให้สภาพแวดล้อมเย็นกว่าที่มันควรจะเป็นในวันนั้น แต่ถ้าพูดถึงชั้นบรรยากาศของดาวเสาร์ที่อยู่สูงขึ้นไป นั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง อุณหภูมิสามารถผันผวนจากหนาวมากในฤดูร้อน เป็นอุณหภูมิที่หนาวจัดถึงลบหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดองศาเซลเซียสในฤดูหนาว มาพูดถึงดาวยูเรนัส ดาวน้ำแข็งยักษ์กันต่อ เนื่องจากมีวงโคจรรูปวงรีและอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์มาก มันจึงติดอยู่ในความหนาวเย็นตลอดกาล อีกทั้งบรรยากาศที่หนาก็เป็นตัวการทำให้อุณหภูมิเย็นจัดคงอยู่ตลอดปีด้วย ดาวยูเรนัสเอียงเป็นอย่างมาก ซึ่งเอียงกว่าโลกถึงสามเท่า มันเกือบจะนอนตะแคงแล้ว และมันอาจเป็นหนึ่งในที่ที่มีอากาศรุนแรงมากที่สุดในระบบสุริยะของเรา ในช่วงฤดูร้อนของมัน ขั้วหนึ่งจะได้รับแสงจากดวงอาทิตย์เต็มๆ ในขณะที่อีกขั้วต้องเผชิญกับความมืดมิดหนาวเหน็บ เนื่องจากความเอียงและการหมุนแปลกๆของมัน ดาวยูเรนัสจึงหนาวกว่าดาวเนปจูนที่อยู่ห่างไกลออกไปด้วยซ้ำ ตามที่ได้กล่าวไป แต่ละฤดูกาลบนดาวยูเรนัสกินเวลาประมาณ ยี่สิบสอง ปีบนโลก ซึ่งนานเหมือนเรื่องราวในซีรีส์หนังแฟนตาซีของจอร์จมาร์ติน นั่นเป็นเพราะดาวยูเรนัสใช้เวลาราวๆ แปดสิบสี่ ปีในการพิชิตเส้นทางหนึ่งรอบดวงอาทิตย์ ดังนั้นการเดินทางตลอดทั้งปีจึงช้ามาก ดาวเคราะห์ดวงสุดท้ายในระบบสุริยะคือดาวเนปจูน มันเป็นดาวน้ำแข็งยักษ์ที่อยู่ไกลที่สุด มันมีความเอียงเกือบเท่ากับโลก และมีวงโคจรเกือบเป็นวงกลม ดังนั้นมันให้ความรู้สึกสมดุลมากกว่าดาวเคราะห์อื่น อย่างไรก็ตาม ดาวเคราะห์ดวงนี้ยังคงรักษาบรรยากาศที่หนาวเข้ากระดูก ด้วยอุณหภูมิที่ต่ำจนเกินจินตนาการเอาไว้ นั่นเป็นเพราะว่าดาวเนปจูนได้รับแสงอาทิตย์เพียง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของแสงแดดที่บนโลกได้รับ บนโลกอุณหภูมิจะค่อยๆเปลี่ยนไปตามแต่ละพื้นที่ บนดาวเนปจูน เนื่องจากวงโคจรเป็นวงกลม จึงมีเพียงซีกโลกเดียวที่ได้รับแสงอาทิตย์ ดาวเนปจูนต่างจากดาวยูเรนัส ตรงที่ได้รับความอบอุ่นเล็กน้อยจากแกนกลางของมัน แต่ความอบอุ่นนี้ไม่ได้ช่วยเท่าไหร่นัก ความหนาวเย็นยังคงอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นฤดูหนาวหรือฤดูร้อน แต่ฤดูกาลบนดาวเคราะห์บางดวงไม่เป็นไปตามที่เห็นบนโลก แต่ก็มีการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิ เมื่อเวลาผ่านไปซึ่งคล้ายกับการเปลี่ยนแปลงของฤดูกาลบนโลก ดาวเคราะห์เหล่านี้ได้แก่ดาวพุธ ดาวศุกร์ ดาวอังคาร และดาวพฤหัสบดี ดาวพุธเป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุด ดาวพุธนั้นแปลกมาก เนื่องจากหนึ่งรอบเต็มของกลางวันและกลางคืนบนดาวเท่ากับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก วันบนโลก หลังจากครึ่งปีบนโลก ในที่สุดก็ถึงเวลาที่ชาวดาวพุธต้องกลับบ้านหลังจากทำงานได้แล้ว ดาวเคราะห์ดวงนี้โคจรเหมือนรูปไข่ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมอุณหภูมิจึงเปลี่ยนแปลงมาก บางครั้งมันอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มาก บางครั้งก็ไม่ ขณะเดียวกัน มันไม่มีชั้นบรรยากาศ และไม่ได้รับการปกป้องจากดวงอาทิตย์ นั่นส่งผลให้ตอนกลางวันมีอากาศร้อนจัด และตอนกลางคืนมีอากาศหนาวจัด นั่นหมายความว่ามีเวลานานมากกว่า เปลี่ยนจากร้อนจัดไปเป็นหนาวจัด เมื่ออยู่ไกลที่สุดเราสามารถเรียกได้ว่านั่นคือฤดูหนาวที่แท้จริงของดาวพุธ ดังนั้นหากมีฤดูกาลก็จะมีเพียงสองฤดูกาลเท่านั้น ดาวเคราะห์ต่อไปคือดาวศุกร์ มันร้อนแบบไม่บรรยะบรรยัง ลืมเรื่องฤดูกาลไปได้เลย ที่นั่นร้อนตลอดเวลา มันอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มาก และวงโคจรก็เกิดเป็นวงกลม และความเอียงเล็กน้อยเพียงสามองศา ส่งผลให้อุณหภูมิคงที่ตลอดทั้งปี แม้ว่าจะเป็นฤดูหนาวหรือกลางดึก อุณหภูมิก็ไม่ลดต่ำกว่า สี่ร้อยสามสิบแปด องศาเซลเซียส นอกจากนี้ยังมีการหมุนที่แปลกประหลาดด้วย ดาวศุกร์หมุนไปในทิศทางเดียวกับที่มันเคลื่อนที่รอบดวงอาทิตย์ นั่นหมายความว่าดวงอาทิตย์อยู่ข้างบนเสมอ พร้อมส่งความรักอันร้อนแรงลงบนพื้นผิวดาว ดาวศุกร์ไม่ได้มีฤดูกาลเหมือนโลก สิ่งที่ใกล้เคียงกับคำว่าฤดูกาลมากที่สุดคือ สองร้อยยี่สิบห้า วัน ที่มีแสงแดดอย่างน้อย สี่ ชั่วโมง คุณสามารถเรียกสิ่งนี้ได้ว่าเป็นฤดูใบไม้ผลิและฤดูใบไม้ร่วงของดาวศุกร์ ดาวพฤหัสบดี พี่ยักษ์ใหญ่ในระบบสุริยะ ไม่สนใจเรื่องฤดูกาลสักเท่าไหร่ มันเอียงเล็กน้อยที่ สาม องศา ซึ่งทำให้ฤดูกาลแปรปรวนน้อยกว่าดาวดวงอื่น เหมือนกับดาวพุธ นอกจากนี้วงโคจรของมันยังใกล้เคียงกับวงกลมสมบูรณ์ ดังนั้นการรับแสงแดดบนดาวจึงไม่มีการเปลี่ยนแปลงมากนัก อีกทั้งความเร็วการหมุนที่น้อยกว่า สิบ ชั่วโมงโลก ทำให้ไม่มีเวลาสำหรับการปรากฏตัวของฤดูกาลจากกลางคืนที่ยาวนาน โดยพื้นฐานแล้ว ฤดูหนาวบนดาวพฤหัสบดีก็เหมือนช่วงเวลาอื่นของปี และสุดท้าย พลูโต ซึ่งไม่ใช่ดาวเคราะห์ แต่ก็คุ้มค่าที่จะกล่าวถึง พลูโตอยู่บริเวณรอบนอกของระบบสุริยะ คนนอกตัวน้อยนี้คือคำจำกัดความของความหนาวเหน็บ โดยอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณลบสองร้อยยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส มันมีวงโคจรที่แปลกประหลาดที่สุด วงโคจรของมันยาวมาก เป็นรูปวงรี และเอียง พลูโตมีระยะห่างจากดวงอาทิตย์มาก ประกอบกับมันแทบไม่มีบรรยากาศเลย ทำให้พลูโตอยู่ในสภาพเย็นตลอดกาล ฤดูหนาวที่นั่นอาจมีความรุนแรงมากกว่าค่าเฉลี่ยเล็กน้อย อย่างไรก็ตาม หากมีใครสักคนติดอยู่บนพลูโต ความแตกต่างที่เด่นชัดที่สังเกตได้ไม่ใช่อุณหภูมิ แต่เป็นความสว่างของดวงอาทิตย์ ซึ่งจางกว่าที่เราเห็นได้บนโลกหลายพันเท่า